Hi everyone, good morning, good afternoon or good evening, whatever นะ เพราะว่าทุกคนก็สามารถรับชมได้ทุกเวลาอยู่แล้ว รับฟังได้ทุกเวลาอยู่แล้ว ก็สวัสดีเผื่อไว้ทุกเวลาเลยกัน กลับมากับช่อง To Be Continue ของเรารอบนี้นะ ก็เรากลับมาตามคำสัญญาขอเวลาอีก เราก็จะครั้งที่เราสัญญาไว้ใช่ไหมว่าจะมาพูดถึง secret ของคำนามว่าเราจะสามารถแบ่งคำนามออกมาเป็น countable noun กับ uncountable noun เนี่ยได้ยังไง เพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะมั่นใจกับการแบ่งได้ถูกไหม เช่นสมมติเราบอกว่าเกลือเม็ดอย่างเงี้ย เกลือสมุทรบ้านเราอย่างเงี้ย เจ้าของภาษาเขาอย่างเงี้ย ก็เกิดความอินดี้ว่าเหมือนแบบไม่อยากให้มันนับได้ขึ้นมาอย่างเงี้ย ทั้งทั้งที่บ้านเราบางทีก็นับได้ว่าเหมือนแบบใส่เกลือลงไปสักประมาณสามเม็ดอะไรเงี้ยถูกปะ แต่บ้านเขาคือแบบไม่ ฉันจะไม่ให้มันนับได้อย่างเงี้ย เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบเออเราก็ไม่มั่นใจขึ้นมาถูกปะว่ามันนับได้หรือนับไม่ได้ ทีนี้ก็คือเป็นที่มาของคลิปนี้นั่นเองว่าจะเอาเทคนิคมาฝากว่าทำไมมันถึงจะนับได้ ทำไมมันถึงจะนับไม่ได้ เราจะดูยังไงนั่นเองไปดูกันเลย อ่า ทีนี้ก่อนที่จะมาอธิบายตามรูปที่เราเห็นเนี่ยตั้งแต่แรกแล้วว่ามีของอยู่ทั้งหมดเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกหกด้วย <laughs> นับยังไง ไอ้หกอย่างเนี้ยเรามาลองแบ่งดูไหมว่าอันไหนเป็น countable noun อันไหนเป็น uncountable noun อ่ะให้เวลาลองแบ่งดูว่าอันไหนเป็นนามนับได้อันไหนเป็นนามนับไม่ได้กันดู
Two hours later.
อ่า เสร็จหรือยัง เราลองเขียน list เอาไว้ดูนะ แล้วมาดูว่าหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยถูกหรือผิดมากแค่ไหน อ่า มาดูกัน ทีนี้ countable noun กับ uncountable noun เข้าเนื้อหาแล้วนะกำลังจะอธิบายแล้วนะ countable noun เนี่ย ส่วนใหญ่มันมักจะใช้นับกับของที่เป็นชิ้นๆ ถูกไหมเราสามารถนับได้เป็นตัวเป็นชิ้น แต่ uncountable noun เนี่ยนับไม่ได้ แบบไม่รู้จะนับยังไง เช่นเป็นของเหลว เป็นน้ำ เป็นเม็ดเล็กๆ เป็นทราย เป็นเกลือ เป็นน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย จากคลิปที่แล้วนะ ใครยังไม่ได้ฟังก็กลับไปฟังกันได้นะ เพื่อความเข้าใจมากขึ้น พวกที่นับไม่ได้แบบเป็นของเหลวเล็กๆเนี่ย มันก็เลยต้องไปใส่ภาชนะก่อนนั่นเอง เพื่อที่จะทำให้มันนับได้เป็นหนึ่งแก้ว สองช้อน สามถ้วยอะไรเงี้ย แต่ทีนี้บางอย่างเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะแบ่งแยกยังไง ทีนี้ก็เข้าสู่เรื่องแล้วว่าเราจะนับมันยังไง ถ้าเราเอาวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยเนี่ย มันประมาณว่า countable noun อ่ะ เราจะสามารถนับได้จากการที่มันเป็นของหลายๆชิ้นอะมารวมกันอะ หมายถึงว่าเป็นของชิ้นหนึ่งแต่มีหลายๆส่วนประกอบเป็นองค์ประกอบของสิ่งนั้นๆนะ เช่นอะไร เช่นอย่างเรารู้ใช่ไหมว่าหมาเนี่ยเป็น countable noun อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นหมาเนี่ยมันมีหลายส่วนประกอบในตัวมันถูกไหม มันมีขา มันมีหาง มันมีตัว มันมีหัวอย่างเงี้ย เหมือนเรียน anatomy เลย อ่ะทีเนี้ยพอมันแบ่งเป็นหลายๆส่วนประกอบเนี่ย เนี่ยแหละก็คือลักษณะของ countable noun นั่นเอง อ่า งงไหม ไม่งงเนาะ อย่างอะไรอีก สมมุติว่าเป็นจักรยานอย่างเงี้ย จักรยานมันก็จะแบ่งเป็นหลายๆส่วนของมันใช่ไหม มีอาน มีล้อ มีอะไรอีก มีแฮนด์จับ มีกระดิ่งใช่ไหม อ่ะ พูดถึงกระดิ่งนะ ใครยังไม่กดกระดิ่งฝากกดกระดิ่งด้วยนะ แล้วมีอะไรอีก มีล้อที่สาม สี่ใช่ไหม อันนี้ก็คือลักษณะของ countable noun นั่นเอง คือหลายๆส่วนองค์ประกอบนะมารวมกัน อ่า ทีนี้มันยังไง มันก็เลยเชื่อมโยงไปสู่ uncountable noun นั่นเอง เพราะว่าการที่ countable noun เนี่ยมันมีหลายองค์ประกอบใช่ไหม มันก็เลยทำให้นามนับไม่ได้เนี่ย มันแยกยากไง ด้วยความที่ countable noun มันแยกได้ เพราะฉะนั้น uncountable noun อ่ะมันจะแยกไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่ามันพอมันแยกปุ๊บอะมันยังเป็นสสารองค์ประกอบเดิมอยู่นั่นเอง สมมติอย่างยกตัวอย่างเกลือไปเมื่อกี้ เกลือเป็นเม็ดถูกปะสมมติมีเกลืออยู่สองเม็ด เม็ดหนึ่งใหญ่ เม็ดหนึ่งเล็กอย่างเงี้ย แล้วเอาเกลือเม็ดใหญ่อะมากระเทาะให้มันเม็ดเล็กลงอย่างเงี้ย มันไอเกลือเม็ดที่มันเล็กลงจากเม็ดก้อนที่เรากระเทาะไปอะมันก็ยังเป็นเกลืออยู่ถูกไหม นั่นแหละ มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ให้เจ้าของภาษาเนี่ยเขามองว่าเกลือเนี่ยมันแบบมันมันนับไม่ได้อะเพราะว่าต่อให้กระเทาะออกมาปุ๊บอะเกลือมันก็ยังเป็นเกลืออยู่อะเพราะว่ามันสสารแล้วก็ตัวสารมันเป็นเหมือนเดิม มันไม่เหมือนจักรยานที่แบบพอมันแบบถอดชิ้นส่วนขายแบบรับซาเล้งไปปุ๊บอะมันแบบมันเขาพอเขาแยกไปอันนี้มันเป็นล้อ อันนี้มันเป็นแฮนด์อย่างเงี้ยถูกปะเพราะว่าตัวของ uncountable เนี่ยต่อให้มันแยกออกมาเนี่ย มันก็ยังทำให้มีความงุนงงอยู่ว่าเอตัวสสารเดิมอะที่มันแยกออกมา มันก็ยังเหมือนเดิมอยู่ไม่ใช่เหรอ อ่า เข้าใจยัง ถ้าสรุปให้ง่ายขึ้นเลยก็คือว่า อะไรก็ตามที่มันแยกแล้วอะพอมันแยกส่วนปุ๊บอะมันเรียกชื่อมันแบบเดิมไม่ได้เนี่ย เราจะให้มันเป็น countable noun แต่ถ้าเกิดมันแยกส่วนแล้วอะมันยังเรียกแบบเดิมได้อะมันจะเป็น uncountable noun นั่นเอง เนี่ยแหละ มันก็เลยเป็นสาเหตุของการแยกเป็น countable กับ uncountable noun นั่นเอง สมมติอย่างกระดาษอย่างเงี้ย ถ้าเราฉีกกระดาษออกมา ชุบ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 เราก็ยังเห็นว่าเศษกระดาษเนี่ยเป็นกระดาษอยู่ดี ต่อให้มันเป็นเศษที่ฉีกออกมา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 ฉีกอีกฉีกอีกฉีกอีก มันก็ยังเป็นกระดาษอยู่ถูกปะแต่พอก็แต่ถ้าเป็นแบบจักรยานปุ๊บเราเขวี้ยงทุ่มลงมาปุ้มแตกเป็นเสียงเสียงจักรยานยี่ห้ออะไรเนี่ยเปราะบางมาก เราก็เราหยิบล้อเนี่ยขึ้นมาเราบอกว่าเป็นจักรยานได้ไหมมันก็ไม่ได้ถูกปะเนี่ยคือหลักการแยกง่ายๆของ countable กับ uncountable noun นั่นเองอ่าทีนี้เราพอจะเห็นคำตอบจากสิ่งที่เราเลือกไปแล้วใช่ไหมว่าคะแนนแล้วน่าจะแบบเต็มสิบเต็มหกแน่เลยอ่ามาดูกันกับเฉลยอ่ามาเริ่มจากตัวแรกเลย สบู่ soap soap เนี่ย ถ้าเราแบ่งตัดออกมาเป็นชิ้นเล็กๆๆๆๆเนี่ย เราก็ยังสามารถเอามาใช้เป็นสบู่ได้ถูกไหมเหมือนที่เวลาเราใช้เป็นแบบเหลืออันเล็กๆแล้วก็ไปแปะกับสบู่ก้อนต่อไปไม่ใครเคยทำมันเป็นการประหยัด หรือว่าเอาชิ้นเล็กๆที่เป็นเศษเหลือมาใส่น้ำแล้วก็ผสมกลายเป็นสบู่ล้างมืออย่างเงี้ยใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้น soap หรือว่าสบู่เนี่ยก็เป็น uncountable noun นั่นเองอ่าอยู่ C นะอ่ะแล้ว book ล่ะ book Book เนี่ยเป็น countable noun นะ เป็นนามที่นับได้เป็นชิ้นๆ เพราะว่ามันแยกส่วนออกมาแล้วมันนับเหมือนเดิมไม่ได้ถูกปะสมมติเราฉีกปกหนังสือออกมา ฉีกสารบัญบรรณานุกรมออกมาอย่างเงี้ย เราก็โชว์แต่ปกอย่างเงี้ย ปกหนังสือมันไม่นับเป็นหนังสือถูกไหมมันเป็นแค่ส่วนประกอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเป็น countable noun ต่อไปเก้าอี้ล่ะ chair and table อย่างเงี้ย ก็เป็น countable noun เพราะว่าถ้าสมมติเราพังมันอย่างเงี้ยหยิบแค่ขาเก้าอี้ขึ้นมา มันก็ไม่เรียกว่าเก้าอี้ถูกปะมันก็ไม่เรียกว่า chair ถูกปะเพราะฉะนั้นเป็น countable noun แล้วต่อไปล่ะต่อไปมองออกนะมันคืออะไร มันคือชอล์กนะ ชอล์ก ชอล์กเนี่ยก็คือ uncountable noun เพราะว่าสมมติว่าเราหักออกไปอย่างเงี้ย มันก็ยังเขียนเป็นชอล์กได้อีก ก็กลายเป็นชอล์กสองแท่งที่สั้นลงถูกปะอ่า เหมือนแบบชอล์กที่เราใช้โรงเรียน มีใครใช้จนแบบเล็กๆอ่ะ เดี๋ยวนี้มันมักจะเป็นกระดานไวท์บอร์ดนะ บอกอายุมากเลยครับ กระดานชอล์ก เอาต่อมากระดาษ เรายกตัวอย่างไปแล้วเนาะ เดาถูกแล้วแหละ ว่าเป็น uncountable noun เพราะต่อให้มันฉีกออกมาเป็นเล็กๆๆๆๆๆๆๆเนี่ย มันก็ยังเป็นอัน มันก็ยังเป็นอันอะไร มันก็ยังเป็นกระดาษอยู่ดี เพราะว่าสมมติแบบเพื่อนขอแบ่งกระดาษหน่อย ฉีกครึ่งอย่างเงี้ย ปรุบๆ มันก็กลายเป็นกระดาษสองชิ้นถูกไหม มันก็ยังเรียกว่ากระดาษอยู่ มันไม่เรียกว่าแบบกลายเป็นอะไรอะ เป็นอย่างอื่นหรอ เออ ช่างมันเถอะ อ่ะ ต่อมาดินสอ ดินสอเดาได้ไหม อ่า ดินสอเป็น countable noun นะ สำหรับใครคิดว่าเป็น uncountable noun นี่ก็แบบหักครึ่งมาเขียนต่ออย่างเงี้ยเหรอ คือเพราะว่าแกนกลางของมันเนี่ยที่เอาไว้เขียนน่ะ ถ้ามันแยกมาจากตัวไม้อะ มันก็ไม่เรียกว่าดินสอถูกปะ ไม้อย่างเดียวก็ไม่เรียกว่าดินสอ มันเรียกว่าไม้ แกรไฟต์ในดินสอ ถ้าแยกออกมามันก็ไม่เรียกว่าดินสอ มันก็เรียกว่าแท่งแกรไฟต์ถูกปะ อุ๊ย มีความรู้ไปอีกแท่งแกรไฟต์ นำไฟฟ้าด้วยนะ อ่ะ ทีนี้นั่นแหละ มันก็เลยเป็นสาเหตุที่มันเป็น countable noun เราพอจะเห็นภาพอย่างว่า countable noun กับ uncountable noun เนี่ย มันมีหลักการแยกประมาณนี้ อ่า ก็สำหรับใครที่ไม่เคยรู้เรื่องนี้ก็ลองเอาไปใช้ดูนะ ถ้าใครเพิ่งรู้ก็คิดว่าน่าจะช่วยได้เยอะเลยสำหรับการเอาไปแบ่งแยกคำนามอะไรเงี้ย ก็จบไปแล้วสำหรับการนับ countable noun กับ uncountable noun แบบ secret นะ เป็น secret sauce ขนาดนั้นเลยใช่ไหม ใครไม่เคยรู้ก็นี่ไงได้รู้แล้วถูกไหม ส่วนใครไม่เคยรู้ก็อย่าลืมเอาคลิปนี้แชร์ให้เพื่อนๆนะ เป็นความรู้แบบแบ่งปันความรู้กันอะไรเงี้ย ถ้าใครเชื่อเรื่องพุทธศาสนาอะไรเงี้ย เขาบอกว่าการแบ่งปันความรู้เนี่ยเป็นหนึ่งในบุญที่แบบยิ่งใหญ่เหมือนกันนะ เหมือนการทำให้คนที่แบบจะเรียกว่าโง่ก็รุนแรงใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรอะ มันไม่ใช่โง่ มันไม่มีใครโง่อยู่แล้วเนาะในความคิดของแอดอะ มันคือเหมือนแบบมันมีแค่รู้กับไม่รู้อะ พอเราพอไม่รู้เรารู้มันก็คือเท่านั้นเอง มันก็คือรู้อะ ถูกปะ การไปพูดว่าโง่มันคือเหมือนแบบมันเป็นคำเหยียดเนาะ มันเป็นการดูถูกอะ มันไม่ค่อยดีเลย พูดกับเพื่อนแบบตลกๆอย่างเงี้ย มันก็ยังพอไหวอยู่ป่ะ แต่ถ้าเราใช้คำว่าโง่ไปตีตราคนอื่นอย่างเงี้ย เป็นคำที่แบบดูไม่ดีนะ ไม่เหมาะ แต่เชื่ออย่างหนึ่งว่าการ การพูดยังไงมันจะเป็นอย่างนั้น ถ้าเราพูดว่าตัวเองโง่อะ มันก็จะเป็นการปิดกั้นให้ตัวเองไปสู่จุดที่แบบรู้มากขึ้นได้ยากขึ้น เออ ฟังดูซับซ้อนกว่าเดิมนะ ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าทุกคนมี ความรู้เพียงพอที่จะไปสู่จุดที่มันดีขึ้นเสมอ ขอเพียงแค่อย่าย่อท้อละกันอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เพิ่งเรียนหรือว่าเรียนแล้วก็ไม่เคยรู้หรือว่าต้องใช้การพูดอะไรเกี่ยวกับคำนามก็ตามแต่นะ ก็ฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้แอดนะ ใครอยากให้แอดทำคลิปแนวไหนหรือว่าแอดให้แอดทำมุมอธิบายคลิปอะไรก็ลองมาเม้นต์กันนะสำหรับคลิปนี้ใครเข้าใจอะไรไม่เข้าใจอะไรยังไงก็มาเม้นคุยกันได้นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะ บ๊ายบาย